สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้า ยายสิเปิดคลิปยามมื้อเช้าตอน 4 โมงแลง โอ้ 4 โมงเช้าจ้า 4 โมงหรือ 5 โมงพี่น้อง มื้อนี้ฝนมันตก มันบ่แดดจ้ะ ยายสิพาเบิ่งอันผักชียายในสวน ปลูกใหม่เด้อจ้านี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เอาลงขี้ดินได้อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้อง ผักชีเฮาอยู่ในผานเด้อพี่น้อง โอ้ ผักชีเฮา สองแปลง สามแปลงเด้อพี่น้อง นั่นผักชีของเฮา ยายกาสิก่อน กาใส่ถาดจั่งเอาลงแปลงเด้อจ้ะ งามบ่พี่น้อง อันนี้ผักชี 1 เดือน โอ้ 1 อาทิตย์พี่น้อง มันแตกใบกิ่ง มันแตกใบกิ่งได้ใบหนึ่งพี่น้อง ยายก็เอาลงขี้ดินเลย ใบมันเป็นยักษ์ๆ อะ ได้ใบหนึ่ง
ตัวนั้นเจ๊เท่าไหร่นั่น 2 อาทิตย์หรือเปล่านั่น
ตัวนั้น ตัวนี้แปลงสองแปลงพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ตัวนี้มันเข้า 2 อาทิตย์ นี่อาทิตย์ที่ 3 พี่น้อง เนี่ยแบบสวย คาดว่าอาทิตย์เสาร์ที่มานี่อาจสิได้ออกอยู่บ่จักพี่น้อง เดี๋ยวออกอยู่บ่จัก เพราะว่าเฮาบ่มีผักขาย น่ เฮ็ดให้มันเป็นรุ่นพี่น้อง นี่แปลงนี่เอาออกเมื่อวานเด้อพี่น้อง คนแปลง แล้วก็หว่านปูนขาวหดน้ำไว้แล้วจ้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งยายสิเอามาปลูกอีก เพราะว่าเบี้ยมันกำลังสิใหญ่ กาไว้สามถาดพี่น้อง สามถาดจักสิได้จักแปลง ยายกลนขี้ดินไว้ ยายก็หว่านปูนขาวหดน้ำไว้ มาเบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง พี่น้องอย่าปากเด้อพี่น้อง พาไปเบิ่งลูกสาว ลูกสาวหล่าเพิ่นปลูกของในลังโฟมพี่น้อง เพิ่นปลูกอัน <laughs> เพิ่นปลูกอิหยังก็
ผักสลัด
ผักสลัดในกล่องโฟมพี่น้อง ยายสิเอาให้เบิ่ง แล้วก็เป็นตาอยากหัว เฮ้ย อย่าซอยกันหัวกับยายนี่พี่น้อง เบิ่งเพิ่น กล่องโฟมบ่วิว เพิ่นว่ามันเหลืองพี่น้อง มันบ่เขียวจักเทื่อแม่ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดนะ เพิ่นสิถอนถิ่มพี่น้อง แม่ก็เลยว่าเอามาลงขี้ดินลองเบิ่งพี่น้อง มาเอาผลสุดท้าย <laughs> เอามาลงขี้ดินพี่น้อง โอ้ย ผักในกล่องโฟม เพิ่นว่าลงทุนเป็นพันล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ขึ้นบ่เกินพี่น้อง
เอ้า เฮ็ดเทื่อแรกก็จั่งซั้นล่ะจ้า เฮ็ดเทื่อแรก เฮาบ่ทันฮู้เนาะจ้ะ มือใหม่หัดเฮ็ด
น่ะ นี่ผู้ปลูก
สวัสดีค่ะ มืออาจจะเปื้อนได้เด้อจ้ะ ก้นขี้ดิน เบิ่งแน่ อันนี้ 14 วันเนี่ยจ้ะนี่ แต่ว่าฮากมันเบิ่งเนี่ย
ฮากบ่มีพี่น้อง
ฮากบ่มีจ้ะ มันเน่า ฮากมันเน่า คันมันโตกว่านี้มันก็จะฮากเน่าเนาะจ้ะ มันจะบ่ใหญ่ ออยก็เลยว่า เพราะว่ามัน น้ำเฮามันเป็นกรดเป็นด่างจ้ะ มัน เขาเอิ้นมันเป็นกรดบ่ กรดด่าง มันต้องมีแนวค่าปรับค่าน้ำเนาะจ้ะ เฮาจั่งสิเฮ็ดได้ ค่ะ แนววัด แนววัดค่าน้ำ วัดค่าปุ๋ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะจ้ะ อันนี้ออย
ทดลองพี่น้อง
ทดลองเบิ่ง
เพิ่นอยากทดลองเบิ่ง แม่ก็เลยว่าเอาเฮ็ดลองเบิ่ง แม่ว่า ผลสุดท้ายแล้วเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้เพิ่นตั้งแต่มันตัวนี้ 2 อาทิตย์บ่ สองหรือ
3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ สิ 4 อาทิตย์แล้ว
เออ 3 อาทิตย์พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบี้ยนี่น้อยหนึ่งแม่ เพิ่นเหลือลังโฟมพี่น้อง เพิ่นเอาให้แม่เนี่ย ยายสิให้เบิ่ง
ของแม่จะงามกว่าล่ะ
ปิ้ว นี่ของแม่ แม่เอาไปลงขี้ดินแต่เพิ่นกาใหม่ๆ พี่น้อง
เอาแม่เอาลงแต่ขี้ดินประมาณ เอาแม่ว่าลงขี้ดินประมาณตอนอายุประมาณอาทิตย์ปี
นี่แม่เอาลงขี้ดินแต่ที่แต่น้อยๆ พุ้น
แต่อาทิตย์กว่า ของแม่
บานกับตัวเพิ่นเอาไว้ในลังโฟมพี่น้อง เหลือเพิ่นนี่ม่วนนี่ปิ้วของเพิ่น เบิ่งแหน่จ้ะ น่ะ ตัวเพิ่นขวดอยู่ซุมื้อ เพิ่นถือกี่แดง
อันนี้รุ่นเดียวกันเด้อจ้ะนี่ รุ่นเดียวกันนี่ ฮากก็บ่มี
รุ่นเดียวกัน เบิ่งฮากก็บ่มี ของแม่จะสิใหญ่ล่ะ
ก็เลยว่าลองมาใส่ขี้ดินเบิ่ง บ่เทื่อมันใหญ่เนาะจ้ะ
เพิ่นสิเอาถิ่ม แม่ก็เลยว่าเอามาใส่ขี้ดินลองเบิ่งว่าซั่น บาดนี้เอาออกจากอันโฟมบ่ได้พี่น้อง
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ว่าปลูกเทิงลัง
ปลูกเทิงอันนั้นโฟมน้ำ ฟองน้ำ
ปลูกเทิงฟองน้ำนะ
หัดเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ เดี๋ยวออยสิ คันออยเฮ็ดเป็นมื้อใดในลังโฟมออยสิถ่ายให้เบิ่งจ้า มันต้องมีมื้อใดหาสำเร็จเนาะจ้ะ
เพิ่นว่าความพยายามใส่ความสำเร็จอยู่นั่นเพิ่นว่า
มันต้องมีความพยายาม
ฝังเทิงอัน <laughs> อันนั้นเอาออกบ่ได้พี่น้อง
มันเอาออกบ่ได้ ฮากมันติดเนาะจ้ะ
ฮากมันติดอันกับโฟมแล้ว นั่น เปลี่ยนใหม่พี่น้อง เสียดายมันเนาะ สิเอาถิ่มก็เสียดาย เอ้ย ว่าเอาลงแปลงขี้ดินซะ จักหน่อยมันก็งามดอกแม่ว่า เนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวมันงามสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้ามันตาย
เดี๋ยวอัปเดต
<laughs> มันตายก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีก
ว่าบ่เป็นค่ะมันตาย
ใครก็สิถอนถิ่มตัว เพิ่นว่าเพิ่นสิถอนถิ่ม นะ ไปเลย ผักกาดน้อยค่ะพี่น้อง ผักกาดน้อย ตัวนั้นยายทดลองคือกันเด้อพี่น้อง ผักกาดน้อยยายทดลองปลูก กล้าใส่ถาด ยายกล้าใส่ถาดลอง
ปกติบ่เคยกล้าใส่ถาด ปกติเฮาสิเอาปลูกใส่แปลงเลย
ว่ามัน
ใส่แปลง
อันนั้นยาก มันก็เฮ็ดยาก ดก หว่านถี่ก็บ่เกิด โอ้ หว่านห่างก็บ่เกิด หว่านถี่ผัดหนาโพดบาดนี้ก็เลย
มันหนาโพด
ยายก็เลยกล้าเอา แต่ว่าสรุปแล้วก็สิลงขี้ดินคือเก่าแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเปลืองดิน
เปลืองดินปลูกเฮา
เอาไว้ถ้าปลูกผักชี
ผักชีมันเฮ็ดยาก
ผักชี นี่ผักชีลาวนี่ยาก เอาลงถาดก็ผิด รักษาบ่ได้ก็เหี่ยวตาย
เอาลงถาดคือจั่งมันตายแม่แปลก
มันตายตัวมันแดดมึงไปนาน
บ่
เออ อ้าว ยายจบคลิปแค่นี้เด้อ
มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
ช่องยายหน่อยๆเด้อจ้า
ครอบครัวคนทำฟาร์มเนี่ยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า